มีผู้ชมสอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับว่าให้ผมลองทำคลิปเกี่ยวกับสินเชื่อรถยนต์ดูบ้าง ที่แบบไม่ต้องวางรถกู้ง่ายๆ อนุมัติไว รับเงินไว ให้วงเงินสูง ดอกเบี้ยถูกๆ และที่สำคัญนะครับ ต้องน่าเชื่อถือด้วยครับ เพราะว่าเขาเอารถไปวางจำนำไว้ เจอดอกเบี้ยแพง โดยเขาหาข้อมูลจากการ search อินเทอร์เน็ต ซึ่งก็ไม่รู้ว่าแบรนด์ที่เจอเนี่ยจะน่าเชื่อถือขนาดไหนครับ และหลายๆที่ก็เหมือนจะเป็นเต็นท์รถ ก็กลัวว่าเอารถไปวางแล้ว รถจะหายไม่ได้คืน เหมือนข่าวที่เคยออกบ่อยๆครับ วันนี้ผมก็เลยขอแนะนำสินเชื่อรถยนต์ดีๆ จากแบรนด์ที่ตอบโจทย์ความต้องการของเราในทุกๆด้าน แบรนด์นี้ครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะครับ ช่องสาระ Financial Variety สาระดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆ ยังไงเข้ามาชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หรือใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม รบกวนกดติดตาม Subscribe รูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในคลิปต่อไปครับ และสินเชื่อรถยนต์ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ ก็คือแบรนด์ยอดฮิตตัวนี้ครับ สินเชื่อรถยนต์ Cash Joy ซึ่งเขามีให้เลือกทั้งแบบจำนำเล่มและแบบ Refinance เผื่อว่าใครอยากรีได้เงินก้อนเพิ่ม แถมปรับดอกเบี้ยจากที่เดิมให้ถูกลงด้วยครับ มาดูรายละเอียดของเขาแบบไวๆกันเลยนะครับ จุดเด่นของสินเชื่อตัวนี้ 1 นะครับ ทราบผลอนุมัติไวสุดใน 1 วันครับ 2. สมัครได้ทั้งพนักงานประจำและรายวัน เพียงรายได้สุทธิ 12,000 บาทขึ้นไป หรือจะเป็นอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการก็ได้ เพียงรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปเท่านั้นครับ 3. วงเงินอนุมัติสูงสุดอยู่ที่ 2.5 ล้านบาทครับ และรับเงิน 100% ของราคาประเมิน 4. ผ่อนได้นานสูงสุด 72 เดือน 5. ไม่ต้องโอนเล่มทะเบียนให้เสียเวลา 6. ไม่ต้องหาคนค้ำ 7. ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 0.44% ต่อเดือนครับ ยังไม่หมดนะครับ อีกทั้งรถที่จะนำมาจัดสินเชื่อเนี่ย อายุรถได้ถึง 15 ปีเลยครับ และเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถมากกว่า 30 วันเท่านั้นเองครับ หรือถ้าเราจะรีไฟแนนซ์แค่เพียงผ่อนชำระกับที่เดิมมาแล้วมากกว่า 12 งวด เท่านั้นก็พอครับ โอ้โห จุดเด่นมากขนาดนี้น่าสนใจไหมครับ เรามาดูคุณสมบัติผู้สมัครกันบ้างครับ อย่างแรกเลยอายุ 20-65 ปีบริบูรณ์ณวันที่สมัคร ถัดมาสัญชาติไทยครับ และถัดมานะครับ รุ่นปีรถยนต์ต่ำกว่าหรือเทียบเท่า 15 ปี และสุดท้ายง่ายๆนะครับ ผู้ขอสินเชื่อต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถไม่ต่ำกว่า 30 วัน ยกเว้นกรณีโอนเล่มจากสถาบันการเงิน แล้วมาดูกันว่าเอกสารที่ใช้นิดเดียว เขาใช้อะไรกันบ้างครับ อย่างแรกเลยนะครับสำเนาบัตรประชาชนครับผม แล้วก็สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็หน้าสมุดบัญชีเพื่อโอนเงิน แล้วก็เอกสารแสดงรายได้ โดยแบ่งเป็นดังนี้นะครับ ถ้าสำหรับพนักงานประจำหรือรายวันเนี่ยใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3-6 เดือน กับรายการเดินบัญชีย้อนหลัง 6 เดือนครับ หรือที่เราเรียกว่า statement นี่เองครับ และถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระนะครับ โอ้โห ง่ายครับ ใช้แค่รายการเดินบัญชีย้อนหลัง 12 เดือนครับ หรือ statement 12 เดือนนั่นเองครับ มาปิดท้ายกันนะครับ หากผู้ชมท่านใดสนใจสมัครสินเชื่อรถยนต์ดีๆ ตัวนี้ หรือว่าอยากรีไฟแนนซ์ก็ได้ สามารถสมัครได้ที่ร้าน j m a r Synergy Shop ทุกสาขา หรือที่เคาน์เตอร์ Cash Joy ก็ได้ครับ หรือจะสมัครผ่านเว็บของ Cash Joy สะกดตามนี้เลยครับ ยังไงผมจะแปะลิงก์หน้าเว็บสมัครไว้ให้ในช่องคำบรรยายใต้คลิปนะครับ เผื่อว่าจะสะดวกขึ้นครับ แต่ยังไงเขาก็อาจจะต้องให้เราส่งเอกสารเพิ่มเติมที่สาขาอีกนะครับ ชอบช่องทางไหนก็เลือกได้ตามสะดวกได้เลยครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ผู้ชมได้เสริมสภาพคล่อง และหวังว่าจุดเด่นหลาย ๆ ข้อนะครับของสินเชื่อตัวนี้จะถูกใจใครหลาย ๆ คนนะครับ ก่อนจากกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และกด Subscribe รูปกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสาร สาระ สินเชื่อและการเงินในครั้งต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ